อยากเจอแล้วนะ เธอต้องมาเจอเราแล้วล่ะ เราคุยกันมานานเกินไปละ กำลังแชทออนไลน์กับใครอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีการที่ว่าจะแชทยังไง จะสื่อสารยังไง ให้เขาประทับใจในตัวคุณมากขึ้น ให้เขาอยากคุยกับคุณบ่อยๆ มากขึ้น วันนี้ครูบูเก้เอา สาม เทคนิคดีๆ มาฝากคุณค่ะ ข้อแรกนะคะ คุณจะต้องมี pattern การคุยที่หลากหลายมากขึ้น อย่าเอาแต่ส่งเป็นข้อความ ข้อความ ข้อความ แล้วก็ข้อความค่ะ เพราะว่าคุณสามารถส่งเป็นรูปภาพ ส่งเป็นคลิปเสียง ส่งเป็นภาพแอนิเมชันหรือว่าที่เขาเรียกว่า GIF นะคะ จี ไอ เอฟ เพื่อที่จะเบรกความเป็นทางการ เพื่อที่จะพักข้อความที่ยาวเป็นพืดยาวๆของคุณ เพื่อให้คุณกับเขาได้อยู่ในบรรยากาศที่ผ่อนคลายสบายๆ และก็อยากแชทอยากคุยต่อกันมากขึ้นค่ะ ข้อที่สองค่ะ คุณควรจะแสดงความชื่นชมเขาอย่างจริงใจ เพราะอะไรน่ะล่ะคะ ก็เพราะว่ามันเป็นเทคนิคขั้นสูงสุดของการที่จะทำให้ใครๆก็ชอบคุณที่ครูบูเก้เอามาฝากค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การส่งข้อความชื่นชมผู้อื่นก็มีเทคนิคเหมือนกันนะ คุณควรจะเริ่มต้นด้วยการเกริ่นสักนิด เรียกร้องความสนใจสักหน่อย อาจจะถามเขาไปนะคะว่า คุณรู้ไหมว่าที่เรายังคุยกันอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไร คุณรู้ไหมว่าอะไรทำให้คุณอยากคุยกับเขามากยิ่งขึ้น แล้วก็หยุดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังไม่ต้องเขียนอะไรต่อ รอให้เขาตอบกลับมาก่อน รอให้เขากระวนกระวายใจที่จะได้รู้คำตอบของคุณก่อน คุณต้องรู้จักเรียกร้องความสนใจจากเขาให้ได้ก่อน การแสดงความชื่นชมผู้อื่นอย่างจริงใจนะคะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอายนะ มันเป็นเรื่องที่คุณควรจะทำด้วยซ้ำโดยเฉพาะกับคนที่คุณอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันด้วยนะคะ มันแสดงให้เขาได้เห็นว่าคุณน่ะเป็นคนจิตใจดี เป็นคนมั่นใจ เป็นคนกล้าแสดงออกที่จะบอกความรู้สึกของคุณให้กับเขาได้รับรู้ กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น แล้วก็กล้าที่จะชื่นชมผู้อื่นอย่างจริงใจด้วยค่ะ แต่ถ้าใครยังคิดไม่ออกแล้วอยากจะได้คู่มือเอาไปไว้แชทออนไลน์ ให้มันจับจิตจับใจคู่สนทนาของคุณ อีบุ๊ก หกสิบเก้า ข้อความสร้างเสน่ห์ผ่านแชท Classy Message ของครูบูเก้ช่วยคุณได้ค่ะ เพราะว่าครูบูเก้ได้รวบรวมข้อความเด็ดๆ โดนๆ จากความรู้และประสบการณ์ของครูนะคะ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารและความสัมพันธ์ รวบรวมออกมาให้คุณได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ ให้คุณได้เอาไปสื่อสารกับคนที่คุณอยากคุยด้วย ซึ่งมันถูกพิสูจน์มาแล้วนะคะว่าเป็นข้อความที่ได้ผลต่อความรู้สึกของคนอ่าน ให้คุณเอาไปปรับใช้และต่อยอดความสัมพันธ์ของคุณได้ด้วยค่ะ ใครสนใจ อีบุ๊กนะคะ หกสิบเก้า ข้อความสร้างเสน่ห์ผ่านแชท Classy Message ของครูบูเก้ก็ทัก inbox เข้ามาได้นะคะ เทคนิคข้อที่สามค่ะ คุณสามารถส่งข้อความที่ช่วยกระตุ้นการกระทำอะไรบางอย่างได้เช่นเดียวกันค่ะ สมมุติว่าถ้าคุณกำลังคุยกับใครสักคนนะคะ แล้วเขาก็เอาแต่ส่งแชท ส่งแชทคุยทั้งวัน คุยทั้งวัน คุยทั้งวัน โดยที่ไม่เคยนัดคุณไปเจอเลย โดยที่ไม่เคยจะโทรหาคุณเลย เป็นอย่างนี้บ่อยๆ เข้านานๆ เข้ามันก็จะเริ่มน่าเบื่อใช่ไหมที่เขาไม่ทำอะไรมากมายกว่านี้ขึ้นมาเลย และถ้าคุณเริ่มเบื่อกับสถานการณ์แบบนี้แล้ว ตัวคุณเองก็สามารถที่จะเป็นฝ่ายกระตุ้นให้เขาได้ลงมือทำอะไรบางอย่างได้เหมือนกันค่ะ เช่นถ้าเขาเคยบอกคุณเอาไว้นะคะว่าเขาชอบกินหมูกระทะ แล้ววันนี้เขาก็เพิ่งไปกินมา คุณก็อาจจะบอกเขาไปนะคะว่าเนี่ยวันนี้เราก็ไปกินหมูกระทะมาเหมือนกัน เป็นร้านใหม่ใกล้ที่ทำงานใกล้บ้านเพื่อน หรือว่าใกล้บ้านคุณเอง อันนี้มันดีมากเลยนะ มันมีเมนูนั้นเมนูนี้แบบเดียวกับที่คุณชอบเลย อยากให้คุณได้มาลองทานด้วยกัน อยากให้คุณได้ลองมาชิมว่ามันใช่แบบที่คุณชอบหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะคะว่าการที่จะเป็นฝ่ายชวนเขาก่อนมันจะดูแก่นเซียวหรือว่าจะเปิดเผยมากเกินไป เพราะว่าถือว่าเป็นการเจอกันเป็นการที่จะได้สานสัมพันธ์แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณกับเขาได้มากขึ้นด้วย และมันยังเป็นการเปิดโอกาสให้คุณกับเขาได้มีโอกาสในการใช้เวลาร่วมกันนะคะ ได้มาเจอกันได้มารู้จักกันให้มากขึ้น คงต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าในสังคมยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาตินะ มันยังมีผู้ชายอีกบางประเภทที่ไม่กล้าเป็นฝ่ายที่จะเริ่มก่อน ไม่กล้าเป็นฝ่ายที่จะชวนก่อน ไม่กล้าเป็นฝ่ายที่จะแสดงออกมากก่อน เพราะกลัวว่าจะทำอะไรรุนแรงเกินไป เพราะกลัวว่าจะพูดอะไรไม่ดีเกินไป เพราะฉะนั้นผู้หญิงอย่างเราๆก็สามารถเป็นฝ่ายที่จะเริ่มได้ก่อนเช่นกันค่ะ และวิธีการที่ครูแนะนำนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้เราเสียความเป็นกุลสตรีที่น่ารักของเราเลยนะ แต่เป็นการบอกเป็นนัยๆว่าชวนได้นะ มาได้นะ เจอกันได้นะ ก้าวหน้ากว่านี้ได้อีกนะจ๊ะ อยากเจอแล้วนะ เธอต้องมาเจอเราแล้วล่ะ เราคุยกันมานานเกินไปละ เราไป step ต่อไปกันดีกว่า ไปค่ะ ลุยเลย การสื่อสารเป็นทักษะที่สำคัญมากๆของคนในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเจอหน้ากันแบบตัวเป็นๆ หรือว่าจะเจอกันผ่านข้อความแชท เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้เขาประทับใจและอยากไปกับคุณต่อ ก็คือคุณสามารถสร้างความน่าสนใจและสร้างเสน่ห์ในตัวคุณได้นั่นเองค่ะ ใครสนใจ อีบุ๊ก หกสิบเก้า ข้อความสร้างเสน่ห์ผ่านแชท Classy Message ของครูบูเก้ ก็ทัก inbox เข้ามาได้นะคะ แล้วเอาข้อความเหล่านี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณ เอาไปปรับใช้กับแชทของคุณ สร้างเสน่ห์ผ่านแชทง่ายๆ ด้วยปลายนิ้วของคุณเองค่ะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ